สวัสดีเอฟซีเซียนอีสานทุกท่านครับผม มาคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็สิมาใส่เบ็ดเหยื่อเดือนคือเก่า กะบ่ไปใส่นี่แหละพี่น้องใส่แถวนี้แหละหมายนี่ก็บ่เคยมาใส่จักเทื่อ นี่ครับ นี่แหละด้านหลังลุงเขียวนี่แหละหม่องนี้ก็บ่เคยมาใส่จักเทื่อกะสิมาใส่ลองเบิ่ง ว่าสิเป็นไดดูนี่ก็ค่ำแล้ว ก็ไปก้นเดียนมาจากบ้านลุงกวนล่ะมื้อนี้ก็เลยสิมาใส่เหยื่อเดือนหาหวกบ่ได้ครับผม ก็ไปเบิ่งนำกันว่าสิหมานบ่หมานหมายนี่บ่เคยมาจักเทื่ออันนี้เป็นครั้งแรกเอา ไปเบิ่งนำกันครับผมโดนนี้ว่ามีทางไหนหาใส่เบ็ดอย่างเดียว <laughs> เอา ไปนำกันครับผม กะบ่หลาย เบ็ดกะ วาง30หลัง คือเก่าครับผม นี่แหละก็สิเริ่มใส่ตะนี่ละ เบ็ดกะบ่หลาย30หลัง เขาจะว่า ฝนตกมาน้ำขึ้นเนี่ย ทางผุนน้ำล้นเข้ามาแล้ว ผุนทางผุน เขาจะว่าล้นขึ้นมาคัก ล้นคักล้นแน่ล้นเข้ามาให้หน้าคนแล้ว ผุนละทางนั้นละลุงเขียวมาน้ำไปนู่นไปไหลเขาอยู่ลุงเขียวว่าสิใส่ ตอนสิไปใส่หมองจังได้นะ พอน้ำล้นขึ้นมากะขึ้นมาหาใส่ไปหามันถ่วม เบ็ดถ่วมยังไหม มาใส่เบ็ด เหยื่อเดียนน้ำกัน นี่บ่เคยใส่เทีย เคยมา เนาะเบิ่งบรรยากาศ โอ้ย บ่น้ำ ทั้งหมดนี้บ่น้ำขึ้นดีๆบ่คือจัง เป็นหูแบบกลนหล่นคุดแท้หั่นนี่ เด็กเงี้ยหวก เงี้ย กี้หลีด แม่งสดิงมาเสียบคือเขาทาเนาะนี่ไหมแถวหมู่นี่แม่น้ำขึ้นนี่ไหมจังซี่ไหม แบบนี้เบิ่งเด้ มันก็เป็นจังมาหายากแต่เฮ้อ แต่ว่าเฮาก็ เอาหาเงียมหาไงละเงียบักขอบจักรวาลนี่ละ บัดนี้ก็ ให้ลุงเขียวใส่ไปเรื่อยก่อนนะพี่น้องเนาะ ก็ใส่ไปเรื่อยก่อน เอา ใส่บัดนี้ก็โดนเติบแล้วไปเบิ่งนำกันครับผม ว่าสิมี จักแต้มบ่ ยามพ่อได้มา อีกไม่กี่ เรื่อง เมียก็บ่ถึงกับเปียงกันยังอยู่ <coughs> น้ำก็ขึ้นแห้งอยู่นี่น้ำขึ้นไปเบิ่งน้ำมาบางหัน นี่แต่ได้กินแรงได้กินหยังบ่ ยังบ่เหยื่อนี่ โอ้ยเหยื่อเหมิด เสียงแหบขึ้นด้านหลัง ตับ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 พะนะ โอ้ย เพียงใดเนาะ เอ้า หลังนี้คือเป็นเปียกๆ อุ้ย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  เอา เห็นบ่ เออ เอา เอาพี่น้องตัวสิปลายบ่ทันรู้จักเด้อ ปลาคอ คอ ตัวงามอยู่ครับ เอา แต้มแรกแหกหมาน พอตอนนี้น้ำขึ้นพี่น้อง น้ำขึ้น ส่วนคู่ห้วยก็มาแล้วครับผม อันนี้ก็พูดละเสียงน้ำดังจากๆ แต่ลุงเขียวก็เลยมาใส่ทางพี้ลัดไว้นะ เขาเจ้าคือว่ามีเหยื่อหวก เหยื่อหวกไปหาหวกก็บ่ได้ก็ได้หวก โอ้ยสุดยอดเลยแถวนี้ น้ำขึ้นใหม่ๆสิหวกกี้ดีดเนาะ เอาบ่พลาดแล้วพี่น้อง พลาดแล้วครับผม บ่พลาดแล้ว นี่ มาแต้มหนึ่ง ไป เบิ่งต่อไปเรื่อยๆ <coughs> เบิ่งว่าสิมีจักแต้ม เอา พยายามมาเรื่อยเลยครับผม นี่เป็นยังไง นี่น้ำไหล นี่มันทางนี้เป็นยังไงเนาะ ปลาเนาะบาดนี่ เป็นอีหยังเนาะบาดนี่ หึ เบิ่งนี่ หึ คือหมูกูจูงสิ หมูบออยู่ เฮ้ย เอา แมงกินคือดึง คือบ่อยู่ครับผมนี่ โอ้ย พลาดเลยบาดนี้ ทางนี้ยังดูเงี้ยก็ได้ เอา ยามไปเรื่อย ไม่เลยครับผม ก็สิสุดแล้ว โอ้ นี่ ไปยังไงโอ้ยปลาดุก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 โอ้ยงูกินงูกิน โอ้ยหากินไปกินมันแต่แม่ โอ้ย งูยังไงมากินปลาดุกไก่ยันนี่ โอ้ย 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 ไปหากินไปกินมัน เฮ้ย เอาเอา ไป เอ้ย ปลาดุกไข่ พี่น้อง <laughs> แย่งจากงูมาหันปลาดุก โอ้ งู บักตาเสีย มาแย่งปลาดุก มากินปลาดุกอยู่เบ็ดลุงเขียว ขันมาว่าท่านเนี่ยมันกินเข้าไปหมดเลยกัดได้ตาหางเลยไง โอ้ย เอา ปลาดุก ตัวสิโอ้ยเสียดายปลาเว้ย มาถืองูกินวันนี้แม่ <laughs> เอา เสียบไว้เสียบไว้ โอ้ จะได้มาหากินปลาอยู่เบ็ดกันวันนี้ไหม ดีนะที่เพิ่นบ่ทันได้อั่น กินกับไปเรื่อยก็กินกับไปเรื่อยก็ติดถอดเบ็ดแล้วผมว่า ลุงเขียวว่าเข้าติดเบ็ดแท้เลย โอ้ โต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  เอาไปเบิ่งต่อไปใกล้สิสุดแล้ว กะยามาเที่ยวนี่ กะมาได้ปลาคอตัวหนึ่งปลาดุกตัวหนึ่งแต่ปลาดุกมาใหญ่กับงู งูกินโอ้ตัวปลาดุกตัวงานไปดิ เห็นไหมแต่งูกินมันคือเดี๋ยวเพียกัดเขาว่าเพีย กัดเขาเพียกะฝาก เป็นใจให้กับ ลุงเขียวนำ ว่าสิพาพี่พาน้องหายังให้พี่น้องเบิ่งหายังพี่น้องชมกะ เบิ่งในตอนต่อๆไป เอา คลิปนี้กะ สิไป รอบพยายามตอนกลางคืนอีกทีหนึงถ้าเบิ่งอีกทีหนึงเนาะ ท่านผู้ชมเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ ลุงเขียวก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ได้สองแต้มสองแต้มครับ